สวัสดีค่ะ พบกับลูกเกดนะคะ วันนี้ก็จะทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการสนทนาภาษา Thai นะคะ ให้สามีชาว Denmark นะคะ ก็จะเป็นประโยคแบบพื้นๆนะคะ ทั่วไปนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เขาจะได้จำได้นะคะ เป็นการถามย้ำๆทั้ง Thai ทั้งอังกฤษ แต่ส่วนมากลูกเกดจะให้เขาพยายามตอบภาษา Thai นะคะ ก็เขาจะได้จำได้นะคะยังไงนะคะ ถ้ามีอะไรแบบว่าเอออยากได้ประโยคไหนคำไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเป็นคลิปแบบขำๆนะคะ ก็แต่ก็แฝงมาด้วยประโยชน์นะคะสำหรับคู่สามี Thai แล้วก็ต่างชาตินะคะ ในเมื่อเขามาอยู่เมืองไทยแล้วก็อยากให้เขาพูดภาษา Thai ได้เก่งๆเหมือนบ้านเรานะคะ ลูกเกดก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากนะคะก็พอพอไปได้นะคะ ก็ใช้แต่ศัพท์ง่ายๆนะคะ ก็ยังไงก็มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ลูกเกดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
เรนเจอร์เรนเจอร์สบายดีไหมครับ
ฮัลโหล
สบายดีไหมครับ
What is his name?
เอ่อน้องหมาชื่อเรนเจอร์ครับ
โอ้ย
น้องหมาไปไหนครับ
ไปไหนครับ ไปไหนลูกฮะมามิ
น้องหมากินอะไรครับเรนเจอร์กินอะไรครับ ผมกินบอลครับ
<laughs> ไม่ได้กิน เคี้ยวเล่น
How to say um how to say um ball in Thai?
ก็ลูกบอล
Bond. Okay, okay.
อือฮึ
And look look
Yeah ลูกบอล
bond. Look bond. What does that mean?
That's how we say ลูกบอล
Okay, is that like when he's playing with the ball or
อือฮึ Any kind of uh, ball.
okay, like just biting it for fun?
Yeah.
Okay. Ranger ลูกบอลครับ
เคี้ยว เคี้ยว ชิว
Ah, เขียว So that's same as the color color green. สีเขียว
ไม่ใช่สีเขียว This is like um, ไม้โทเคี้ยว
เขียว
อือฮึ More longer and higher tone.
Ranger เขียว ลูกบอลครับ ใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับป้าป้าผมเขียวบอลครับ อ ร่อย
Who give this t-shirt for you?
อร่อยครับเอ่อ I don't know how to say present from mom.
ของขวัญ
Or ลุงเนียน
ของขวัญจากลุงเนียน
ของขวัญ
Yeah, ของขวัญ is just like um
ของขวัญ
yes
ลุงเนียน
ของขวัญจากลุงเนียน
ของขวัญจากลุงเนียน
อือหือ
ครับ
<laughs>
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญ
อือหือ
And then what more?
จากลุงเนียน
Jack, what does Jack mean?
From.
From, okay, Jack from. And Kwang is present.
ของขวัญ present.
Kwan, Kwan.
ของขวัญ
Okay. All right, Ranger, where did your, your ball go? Yeah, man.
ไหนอยู่ไหน
Let's find the ball.
ไหน Where is the ball? เอาได้ไหมลูกฮึบเฮ้ยเอาได้ไหม ล่ะ
Can you get it? Can you get it?
เอาได้ไหม
Hey, you cannot get it.
ฮึบ เอามือเอา มือเอาไปเออ
It's trying to get away. It's trying to get away. Hey, hey, we have to get, we have to,
โอ้ย
we have to get it out. Hey, we have a ball by nine. A ball by nine.
ไหนลูกบอลลูกไหนลูกบอลอยู่ไหนเออเอาออกมาให้ได้เหรอเอาให้มาให้ได้แล้วได้หรือยังเออเอาให้ป๊าช่วยนะให้ป๊าช่วย
I cannot get it. <laughs>
มันอยู่มันอยู่ลึกอะลูกมันอยู่ลึกแล้วล่ะ
We have to be patient.
มันอยู่
We have to be patient and get, we have to get some stick.
ที่รักกำลังจะไปไหนคะ
ครับเอ่อผมไปซ่อมขับรถครับ
ไปซ้อมรถ
ไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับ
รถวิบากใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อโอเค alright drive safe
โอเคครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะโอ้กีฬาโปรดกีฬาโปรด